สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนโจทย์ปัญหาสมการกำลังสอง ข้อ1นะคะ พื้นห้องเรียนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพื้นที่ 180 ตารางเมตรนะคะ ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตร ห้องเรียนนี้มี กว้างและยาวมีด้านกว้างและด้านยาวกี่เมตรนะคะ สำหรับข้อนี้ให้เรามาวาดรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมาเขาบอกว่าด้านยาวนะคะ ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตร เพราะฉะนั้น ให้ด้านกว้างยาว x เมตรนะคะ เราจะได้ด้านยาวยาว x บวก 3 เมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้มาแสดงวิธีทำกันเลยกำหนดให้ ความยาว ของ ด้านกว้าง เท่ากับ x เมตร เราจะได้ ความยาว ของ ด้านยาว เท่ากับเท่าไหร่คะ x บวก 3 เมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้จากโจทย์นะคะ จากโจทย์เขาบอกว่า พื้นที่ ห้องนี้180 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คืออะไรคะ พื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็เท่ากับ กว้างคูณยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเลยก็คือ กว้าง x คูณยาว x บวก 3 นะคะ เท่ากับ 180 เพราะฉะนั้นคูณกันปกติเลยค่ะ x คูณ x ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองนะคะ x คูณบวก 3 ก็จะได้เป็น บวก 3x นะคะ เท่ากับ 180 นะคะ ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน x กำลังสองบวก 3x ลบ 180 เท่ากับ 0 นะคะ ทีนี้ เราแยกตัวประกอบเป็น 2 วงเล็บนะคะ อะไรเอ่ย คูณกันแล้วได้ ลบ 180 บวกกันแล้วได้ 3 นะคะ ตัวมาก ถ้ามันตรงกลางเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวก แสดงว่าตัวมากจะต้องเป็นบวกใช่ไหมคะ ทีนี้ คูณกันได้ลบ 180 ก็มีอะไรคะ 15 กับ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x บวก 15ขอโทษค่ะ 15 กับ 12 x บวก 15 คูณกับ x ลบ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ x บวก 15 เท่ากับ 0 หรือ x ลบ 12 เท่ากับ 0 นะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับ 0 บวกลบ 15 นะคะ เท่ากับ 0 ลบ 15 นั่นก็คือ x เท่ากับลบ 15 และอีกตัวก็คือ x เท่ากับ 0 บวก 12 นั่นก็คือ x เท่ากับ 12 ทีนี้พิจารณานะคะ ระยะทางความยาว เป็นบวกหรือเป็นลบคะ เป็นบวก เพราะฉะนั้นค่าลบใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ห้องเรียนนี้กว้าง x เมตรก็คือ 12 เมตรนะคะ ยาวนะคะ ห้องเรียนนี้ยาว และยาว ก็คือ 12 บวก 3 นะคะ เท่ากับ 15 เมตร นั่นเองค่ะ ตอบได้เลย ห้องเรียนนี้กว้าง 12 เมตร ยาว 15 เมตรนะคะ มาดูกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 กำหนดสามเหลี่ยม ABC มีมุม ABC เนี่ย มุม B เป็นมุมฉากนะคะ ด้าน AB ยาวกว่าด้าน BC 7 เซนติเมตร และด้าน AC ยาวกว่าด้าน AB 1 เซนติเมตร จงหาความยาวของด้าน AB ด้าน BC และด้าน AC ตามลำดับนะคะ ถ้าดูจากโจทย์นะคะ อ่านจากโจทย์แล้ว อาจจะสับสน อาจจะมองยาก แต่ถ้าเราวาดรูปนะคะ ถ้าเราวาดรูปขึ้นมาเราจะดูง่ายเลยนะคะ มาดูกัน วิธีทำ วาดภาพออกมานะคะ วาดภาพออกมาเลย รูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ABC นะคะ ใส่ให้เรียบร้อย A B C โดยที่มุม B เป็นมุมฉากนะคะ เขาบอกว่าด้าน AB ยาวกว่าด้าน BC 7 นะคะ เพราะฉะนั้นให้ด้าน BC ยาว x นะคะ ด้าน AB ก็จะเป็น x บวก 7 นะคะ ทีนี้บอกเพิ่มมาอีกว่า ด้าน AC ยาวกว่าด้าน AB 1 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้าน AB ยาว x บวก 7 ด้าน AC ก็จะต้องเป็น x บวก 7 บวก 1 นะคะ ทีนี้มาดูวิธีทำกันเลยนะคะกำหนดให้ด้าน BC นะคะ ยาว x เซนติเมตรนะคะใช้ตัวย่อก็ได้เนาะ x เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ด้าน AB นะคะ จะได้ด้าน AB ยาว x บวก 7 เซนติเมตร และด้าน AC นะคะ ยาว x บวก 7 บวก 1 เซนติเมตรนะคะทีนี้จากโจทย์นะคะจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้หาความยาวของด้าน AB BC แล้วก็ AC ทีนี้เขาให้หาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราจะคิดถึงการหาความยาวด้านได้จากไหนคะนั่นก็คือเราจะหาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เขาว่าไว้ยังไงคะ ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ c ก็คือด้านที่ยาวที่สุด x บวก7บวก1นั่นก็คือ x บวก8ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a ก็คือ x ยกกำลังสองบวก b ก็คือ x บวก7ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้ก็คืออะไรคะ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น x กำลังสองบวก 16x บวก 64 นะคะ เท่ากับ x กำลังสองบวก ตัวนี้ก็เหมือนเดิม หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ทีนี้จัดสมการให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้เป็น 2x ยกกำลังสองบวก 14x บวก 49 นะคะ ฝั่งนี้เป็น x กำลังสองบวก 16x บวก 64 นะคะ ทีนี้แก้สมการนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายนะคะ เราจะให้ x ยกกำลังสองเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะย้ายฝั่งซ้ายนะคะ มาฝั่งขวาทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายก็จะเป็น0นะคะ เท่ากับ 2x ยกกำลังสองบวก 14x บวก 49 นะคะ ลบ x ยกกำลังสองลบ 16x ลบ 64 นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น x 2x ยกกำลังสองลบ x กำลังสองก็เหลือ x ยกกำลังสองนะคะ 14x ลบ 16x นะคะ ก็เหลือลบ 2x 49 นะคะ ลบ 64 นะคะ 49 ลบ 64 ก็เหลือลบ 15 นะคะ ทีนี้แยกตัวประกอบเป็น2วงเล็บนะคะ อะไรเอ่ย คูณกันได้ลบ 15 บวกกันได้ลบ 2 นะคะ ข้อนี้ตรงกลางเป็นลบแสดงว่าตัวเลขมากของเราเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็นคูณกันได้ลบ 15 ก็มี 3 กับ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็น x ลบ 5 คูณอยู่กับ x บวก 3 นะคะ ทีนี้ไปหาค่ากันเลยนะคะ จะได้ x ลบ5เท่ากับ0หรือ x บวก3เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x เท่ากับ0บวก5นั่นก็คือ x เท่ากับ5หรือ x เท่ากับ0ลบ3นั่นก็คือ x เท่ากับลบ3นะคะทีนี้มาพิจารณาเหมือนเดิมนะคะ ระยะทางนะคะความยาวนะคะ จะต้องเป็นบวกนะคะแสดงว่า x เท่ากับ5นี้ใช้ได้นะคะ แต่ x เท่ากับลบ3นะคะใช้ไม่ได้ ดังนั้นนะคะ เขาให้หาความยาวทุกด้านนะคะ ดังนั้น เราจะได้เลยว่า BC นะคะ BC ยาว x ก็คือยาว5เซนติเมตร แล้วด้านไหนต่อมาก็คือด้าน AB ยาว x บวก7ก็คือ5บวก7เท่ากับ12เซนติเมตร และด้าน AC นะคะด้าน AC ก็คือ x บวก7บวก1ก็คือ x เท่ากับ13เซนติเมตรนั่นเองค่ะตอบได้เลยAB เท่ากับ12เซนติเมตร BC นะคะ BC เท่ากับ5เซนติเมตร และ AC เท่ากับ13เซนติเมตรค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ข้อ3เลยนะคะ ผลคูณของจำนวนคี่บวก2จำนวนเรียงติดกันเป็น675จงหาจำนวนคี่2จำนวนนั้นนะคะเรามาดูจำนวนคี่นะคะ จำนวนคี่ก็คือ จำนวนที่2หารไม่ลงตัวนะคะอย่างเช่น1 3 5ทีนี้จำนวนคี่เราไม่ทราบว่าเป็นจำนวนใดนะคะถ้าเราให้จำนวนแรกเป็น x จำนวนที่2คือ เท่าไหร่คะ x บวก2เพราะเขาห่างกัน2แต้มจาก3ไป5ก็คือ x บวก2เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาหาจำนวนคี่กันเลยนะคะ กำหนดให้ จำนวนคี่ จำนวนแรก คือ x นะคะ เราจะได้จำนวนคี่จำนวนที่2คือ x บวก2นั่นเองค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าผลคูณของจำนวนคี่บวก2จำนวนเรียงติดกันเป็น675นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้จากโจทย์ จะได้ x คูณอยู่กับ x บวก2นะคะ เท่ากับ675 x คูณ x ก็คือ x ยกกำลัง2นะคะ x คูณบวก2ก็ได้บวก 2x เท่ากับ675เพราะฉะนั้นย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน x กำลัง2บวก 2x ลบ675เท่ากับ0นะคะ แยกเป็น2วงเล็บ อะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้675นะคะ บวกกันแล้วได้บวก2ตรงข้างหลังเป็นลบนะคะ แสดงว่าวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งของเราเป็นลบ แต่ตรงกลางเป็นบวก แสดงว่าตัวมากเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือคูณกันได้675ก็มี25กับ27นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น x บวก27นะคะ คูณด้วย x ลบ25นั่นเองค่ะทีนี้เราก็จะได้ x บวก27เท่ากับ0หรือ x ลบ25เท่ากับ0นั่นก็คือ x เท่ากับ0ลบ27 x เท่ากับลบ27กับอีกตัวหนึ่งนะคะ x เท่ากับ0บวก25 x เท่ากับ25ทีนี้จากโจทย์นะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าจำนวนคี่บวกเพราะฉะนั้นลบ27ใช้ได้ไหมคะลบ27ใช้ไม่ได้ใช้ได้ที่ x เท่ากับ25นะคะ ดังนั้นจำนวนคี่จำนวนแรกคือ25จำนวนที่2คือ25บวก2ก็คือ27นั่นเองค่ะ ตอบได้เลยนะคะ ตอบ 25 และ 27 นะคะ ทีนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนก็วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็ตั้งสมการเนาะตัวแปรไม่ทราบค่า แล้วก็แก้สมการเพื่อหาตัวแปรไม่ทราบค่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูพรจะให้นักเรียนทำเพิ่มข้อ 4 1 ข้อนะคะสำหรับวันนี้ครูพรขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ